สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ที่เพจธรรมะคือธรรมชาตินะคะ วันนี้พี่ก็อยากจะมา confirm นะคะ กับที่หลวงตามาสอนมันคือเรื่องจริง หลวงตามาสอนนะคะว่าทุกคนมีลางสังหรณ์อยู่ในตัวทุกคน แต่ตอนนี้ลางสังหรณ์มันหายไปเหตุผลเพราะ ตา จมูก หู ลิ้น กาย แล้วก็ใจ มันไปสัมผัสทางโลกเยอะไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยสัมผัสไม่ได้กับลางสังหรณ์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะกลับมาให้มีลางสังหรณ์ได้โดยการท่องคาถามาจากพัดนะคะ พี่ท่องมาเป็นเวลาห้าปีแล้ว เพราะฉะนั้นลางสังหรณ์เริ่มกลับมาแล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ คุณลองคิดดูฝนมันไม่น่าตกถูกไหม เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เป็นฤดูหนาว ฝนไม่น่ามา พี่เดินออกกำลังกาย แล้วเหมือน เหมือน เหมือนจิตใต้สำนึกอะค่ะ มันออกมาพูดว่า ฝนน่าจะตกนะ แล้วอีกใจหนึ่งก็พูดว่า เฮ้ย มันจะตกได้ไง มันเป็นเดือนมกรา เป็นเดือนที่เป็นฤดูหนาว ฝนไม่มาหรอกนะคะ มันก็ขัดแย้งกัน แต่ด้วยความที่เรานะคะ เอ๊ะ ใช่ไหม ก็ลากผ้าเข้าบ้าน <laughs> นะคะ เออ พอตื่นเช้ามานะคะ รู้สึกประมาณตีสองตีสามได้รู้สึกเลยว่าว่าได้ได้ยินเสียงฝนตกแปะแปะแปะ ก็เลยมานั่งคิด เออ ลางสังหรณ์เราเริ่มมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เป็นบทพิสูจน์ที่หลวงตามาท้าท้าเสมอเลยว่า คุณลองท่องคาถามหาจักรพรรดิไปเรื่อยๆ หนึ่งปี สองปี สามปี คุณจะต้องมีอะไรพิเศษเกิดขึ้นกับตัวเอง เพราะทุกคนมีอยู่แล้ว ทุกคนมีเทพเทวดาที่ปกป้องรักษาคุณ แต่เขาเหมือนออกฤทธิ์ออกเดชไม่ได้นะคะ อันนี้ความรู้สึกของพี่นะ แล้วก็ถ้าสมมติเราท่องไป และสิ่งที่ดีมันเข้ามาหาเรา โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลย แต่สิ่งที่เราทำไปมันคือบุญ ซึ่งเราสามารถนะคะ อะไรนะ ทำบุญให้กับเทพเทวดาได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ได้ ทุกดวงจิตดวงวิญญาณได้ สัมภเวสีได้ โอ้โห ทุกอย่างได้หมดเลยอะแล้วคุณจะมีเพื่อนเป็นโรควิญญาณ เพราะยังไงคุณก็ต้องตาย ไม่ว่าจะใหญ่จะรวยจะมีศักดิ์ศรีมีหน้าตาสวยเลิศ perfect ยังไง ทุกคนก็ตาย ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เป็นคนหนึ่งที่นะคะ ความรู้สึก ไม่รู้อะ ถ้าฉันตายฉันขอเดินตามหลวงตาม้าหลวงหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดนะคะ ซึ่งเป็นนำทางให้เราไปสู่พระภูมิที่ดีนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วตายไปไหน แต่สิ่งที่พี่ระลึกเสมอว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริง ดีดนิ้วค่ะ กำไรไปเกินครึ่งแล้ว แต่ถ้าไม่เป็นเรื่องจริง คุณแค่ เสมอทุน ไม่มีอะไรคำว่าขาดทุน ไม่ใช่ทำไปแล้วตกนรก <laughs> ถูกไหมฮะ เออ แต่ถ้าเกิดทำไปแล้วได้อยู่ไปชั้นที่ เอ่อ ตาตุงหรือชั้นพรหมเฮ้ย โคตรเจ๋งเลยนะคะ พี่เป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนั้น เพราะฉะนั้นใครที่ดูดูคลิปพี่และเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะ เพจธรรมะคือธรรมชาติ ลองไปพิจารณาดูว่าสิ่งที่หลวงตามาสอนมันคือเรื่องจริงไหม หลวงตามาสอนเสมอว่าท้าพิสูจน์ได้เลยนะคะ ท้าพิสูจน์ได้เลย พี่ไม่ได้ท้าพิสูจน์นะคะ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะให้พี่สื่อมาว่า เห็นไหมท่องคาถามาจากพัดแล้วคุณจะได้แบบนี้คุณจะได้แบบนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะสื่อมาให้เรารู้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี้ยไม่รู้สิเดินเดินอยู่มีความรู้สึกว่า ฝนจะตกนะเก็บผ้า <laughs> ก็เก็บผ้านะคะโอเคเนาะฝากไปด้วยกับคาถามาจากพัดถ้าสมมติว่าทุกคนคิดว่าคาถาอื่นดีกว่าก็เอานะคะแต่หลวงตามาบอกว่าถ้าคาถามาจากพัดเหมือนครอบจักรวาลแล้วคุณจะเอาคาถาอะไรอีกนะคะตอนนี้สังเกตดูทุกคนท่องคาถามาจากพัดได้นะคะเด็กตัวเล็กๆก็ท่องได้เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะ คาถามาจากพัดดีมากไปแล้วค่ะ